สวัสดีครับ มาสเตอร์ชื่อมาสเตอร์ธีรนิตหลินลาโพ ชื่อเล่นมาสเตอร์ทีครับ สอนวิชาดนตรีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เรียนกับมาสเตอร์ทีก็ต้องมีดนตรีมาฝากครับ ในวันนี้นะครับเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องการเลือกใช้องค์ประกอบดนตรีในการสร้างสรรค์บทเพลง และในวันนี้นะครับจะเป็นตอนที่ 2 ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายครับ วัตถุประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการเลือกใช้องค์ประกอบดนตรีในการสร้างสรรค์บทเพลงได้ 2. นักเรียนสามารถเลือกใช้จังหวะในการสร้างสรรค์บทเพลงได้ครับ ครับ และต่อไปนี้นะครับจะเป็นความรู้ในเรื่องของจังหวะทางดนตรีสากลครับ จังหวะหลักๆทางดนตรีสากลนะครับมีดังต่อไปนี้ครับ 1. จังหวะหนักที่เรียกว่า strong beat ครับ หมายถึงจังหวะที่มีการเน้นความหนักกว่าจังหวะอื่นๆในห้องเพลงเดียวกันครับ มี 3 รูปแบบครับ คือ 1. กลุ่ม 2 จังหวะครับ 2. กลุ่ม 3 จังหวะครับ และสุดท้ายนะครับกลุ่ม 4 จังหวะนั่นเองครับ แบบนี้นะครับ และในจังหวะแบบที่1นะครับกลุ่ม 2 จังหวะหรือ Double Meter นะครับ ลักษณะการเล่นนะครับหรือลักษณะการปฏิบัตินะครับก็คือใน 1 ห้องจะมี 2 จังหวะครับคือจังหวะที่ 1 และจังหวะที่ 2 เราจะเน้นหนักไปที่จังหวะที่ 1 ครับส่วนจังหวะที่ 2 จะเป็นจังหวะเบาครับวิธีการปฏิบัตินะครับจะเป็นแบบนี้ครับ 1 2 1 2 1 2 1 2 ทีนี้เราจะเน้นหนักไปที่จังหวะที่ 1 นะครับ 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 และ 1 2 ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นกลุ่ม 3 จังหวะครับหรือเรียกว่า triple meter นะครับใน 1 ห้องจะมี 3 จังหวะคือจังหวะที่ 1 2 และจังหวะที่ 3 เราจะเน้นจังหวะหนักนะครับไปจังหวะที่ 1 ส่วนจังหวะที่ 2 และ 3 จะเป็นจังหวะเบาครับวิธีการปฏิบัตินะครับจะเป็นแบบนี้ครับ one two three go 1 2 3 1 2 3 1 2 3 เน้นจังหวะหนักไปที่ 1 นะครับ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 และ 1 2 3 แบบนี้ครับ และสุดท้ายนะครับกลุ่ม 4 จังหวะครับหรือ quadruple meter นะครับใน 1 ห้องจะมี 4 จังหวะครับเราจะเน้นจังหวะหนักนะครับไปที่จังหวะที่ 1 และ 3 ครับ ส่วนจังหวะเบานะครับจะเป็นจังหวะที่ 2 และ 4 ครับวิธีการปฏิบัตินะครับจะเป็นแบบนี้ครับ one two three go 1 2 3 4 1 2 3 4 1 และ 3 จะเป็นจังหวะหนักนะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 และ 1 2 3 4 แบบนี้นะครับทั้ง 3 จังหวะ ครับและต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของความสั้นยาวของเสียงครับที่เรียกว่า duration ครับหมายถึงความสั้นยาวของเสียงนะครับที่เป็นทำนองอยู่ในบทเพลงครับในดนตรีตะวันตกนั้นจะใช้การกำหนดความสั้นยาวของเสียงนะครับผ่านออกมาเป็นตัวโน้ตครับอย่างเช่นโน้ตตัวกลมโน้ตตัวกลมนะครับมีค่าความยาวคือ4จังหวะ วิธีปฏิบัตินะครับความสั้นยาวของเสียงครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 แบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือความยาวของเสียงนะครับต่อมานะครับเสียงที่สั้นกว่าครับแทนด้วยโน้ตตัวขาวครับความยาวคือ2จังหวะครับวิธีการปฏิบัตินะครับ 1 2 1 2 1 2 แบบนี้นะครับและสุดท้ายนะครับคือความสั้นของเสียงครับแทนด้วยโน้ตตัวดำนะครับความยาวคือ1จังหวะครับ 1 1 และ 1 แบบนี้นั่นเองครับนี่คือความสั้นยาวของเสียงหรือที่เรียกว่า duration ครับ และต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของเครื่องหมายกำหนดจังหวะหรือ time signature นั่นเองครับมีลักษณะเป็นตัวเลขนะครับคล้ายๆเศษส่วนเพื่อให้บทเพลงและจังหวะนะครับมีความเร็วที่ชัดเจนและเท่ากัน ตัวเลขด้านบนนะครับบอกจำนวนตัวโน้ตใน1ห้องเพลงนะครับเช่น 2 หมายถึงมีตัวโน้ตได้2จังหวะภายใน1ห้องเพลง 3 หมายถึงมีตัวโน้ตได้3จังหวะภายใน1ห้องเพลง 4 หมายถึงมีตัวโน้ตได้4จังหวะภายใน1ห้องเพลงและ 6 หมายถึงมีตัวโน้ตได้6จังหวะภายใน1ห้องเพลงครับ และส่วนตัวเลขทางด้านล่างนะครับจะบ่งบอกว่าใช้โน้ตนะครับในลักษณะที่ใช้โน้ตตัวอะไรเช่น 2 ใช้แทนโน้ตตัวขาว 4 ใช้แทนโน้ตตัวดำ 8 ใช้แทนโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้นและสุดท้ายนะครับ 16 ใช้แทนโน้ตตัวเขบ็ต2ชั้นนั่นเองครับ และเพื่อเกิดความเข้าใจในเรื่องของจังหวะทางดนตรีนะครับ Time Signature เครื่องหมายกำหนดจังหวะนะครับมาสเตอร์จะยกตัวอย่างนะครับของอัตราจังหวะนะครับ นักเรียนดูรูปภาพประกอบเลยนะครับ ก็คือจังหวะ 2-4 และจังหวะ 4-4 นะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวเลข 2 ทางด้านบนนะครับ จะกำหนดให้มี 2 จังหวะได้ภายใน 1 ห้องเพลงครับ คือโน้ตตัวดำนะครับจะมีได้แค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวเลข 4 ที่อยู่ทางด้านล่างนะครับ จะกำหนดให้เลข 4 นั้นนะครับ คือโน้ตตัวดำเท่านั้นครับ และสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของความเร็วครับที่เป็นจังหวะนะครับ หรือที่เรียกว่า tempo นะครับ หมายถึงความเร็วที่มีความสม่ำเสมอของบทเพลง และความเร็วของแต่ละบทเพลงนะครับ เพลงจะเร็วหรือเพลงจะช้านั้นนะครับ จะขึ้นอยู่กับผู้ประพันธ์เพลงด้วยครับ และดนตรีสากลนั้นนะครับ ยังมีศัพท์ที่บ่งบอกถึงความช้าเร็วด้วยครับ เช่น Adagio นะครับ หมายถึงช้ามาก Moderato หมายถึงปานกลาง Allegro หมายถึงเร็ว และ Presto นะครับ หมายถึงเร็วมาก นักเรียนดูรูปภาพนะครับ ดูตารางประกอบได้เลยนะครับ ครับสำหรับลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นตัวอย่างเรื่องของจังหวะทางดนตรีสากลนะครับมาสเตอร์จะปฏิบัติให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ 4 รูปแบบจังหวะนะครับ รูปแบบที่1นะครับคือจังหวะช้าเรียกว่า Andante นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 72ถึง90 รูปแบบที่2นะครับ จังหวะปานกลางครับ เรียกว่า Moderato นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 93ถึง100 ครับ ลำดับที่3นะครับ จังหวะความเร็วนะครับ เป็นความเร็วที่เรียกว่า Allegro นะครับ มีความเร็วอยู่ที่ 125ถึง134 และสุดท้ายนะครับ จังหวะเร็วมากเรียกว่า Presto นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 174ถึง216 ครับ วันนี้นำให้ดูเป็นตัวอย่าง 4 ตัวอย่างนะครับ ทีนี้ความเร็วที่เรียกว่า 72ถึง90 หมายความว่าอย่างไรนะครับ อย่างเช่น เราเลือกความเร็วไว้ที่ 90 นะครับ tempo ที่เข้า 90 หมายความว่าเราจะเคาะทั้งหมด 90 ครั้งต่อ 1 นาทีครับ เคาะแบบนี้ครับ 90 ครั้งต่อ 1 นาทีครับ เราจะเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากมาสเตอร์นะครับ จะตั้งจังหวะนะครับ จากเครื่อง metronome ก่อนนะครับ ไปที่ความเร็ว 90 นะครับ จังหวะปานกลางครับ ถึงค่อนข้างช้านะครับ ประมาณนี้นะครับ นักเรียนลองนับจังหวะตามดูครับ 1 2 3 4 1 2 นับไปเรื่อยๆครับ ให้มีความสม่ำเสมอและคงที่ครับ 1 2 3 4 พร้อมแล้วใช่ไหมครับ เตรียมตัวนะครับ one two three ไป ประมาณนี้ครับ ลองนับจังหวะตามดูครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 ประมาณนี้ครับ 1 2 3 4 สุดท้ายครับ 1 2 3 ประมาณนี้ครับกับจังหวะช้า แบบที่2นะครับจังหวะปานกลางเรียกว่าโมเดราโตนะครับความเร็วอยู่ที่ 93 ถึง 100 ครับ มาสเตอร์จะขยับความเร็วไปที่ 100 ครับ ประมาณนี้ครับลองนับจังหวะตามดูครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 พร้อมไหมนะครับ one two three ไป ประมาณนี้ครับโมเดราโต 1 2 3 4 อยู่ที่ 100 ครับ ความเร็ว 100 เคาะต่อ 1 นาทีครับ 1 2 3 4 ลองนับตามครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 สุดท้ายครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นจังหวะเร็วนะครับเรียกว่า Allegro นะครับความเร็วจะอยู่ที่ 125 ถึง 134 ครับ มาสเตอร์จะขยับความเร็วไปที่ 125 ครับ เห็นไหมครับว่าจังหวะเร็วขึ้นมากครับ ประมาณนี้ครับ 125 ลองนับจังหวะตามดูครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 พร้อมนะครับ one two three ไป 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 แบบนี้ครับ 1 2 3 4 สุดท้ายครับ 1 2 3 และสุดท้ายนะครับเป็นจังหวะเร็วมากที่เรียกว่า Presto นะครับความเร็วอยู่ที่ 174 ถึง 216 ครับ มาสเตอร์จะขยับความเร็วไปที่ 174 ครับ สังเกตไหมครับมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ และนี่คือความเร็ว 174 ครับ 174 ครั้งที่เราเคาะจังหวะลงไปต่อ 1 นาทีครับ 1 2 1 2 3 4 นับดูครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 พร้อมแล้วนะครับ one two three ไป 1 2 3 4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  สุดท้ายครับ 1 2 3 4 ประมาณนี้นะครับ จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องของการสาธิตในเรื่องของจังหวะทางดนตรีสากลครับ เพื่อความเข้าใจในเรื่องของจังหวะทางดนตรีสากลนะครับ ตัวอย่างเพลงที่ใช้ในวันนี้จะขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ชะตาชีวิต มาบรรเลงโดยใช้เครื่องดนตรีคือคีย์บอร์ด กีตาร์เบส และกลองชุด นักเรียนสามารถขับร้องบทเพลงตามไปได้เลยนะครับ ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ชะตาชีวิต ขอเชิญรับชมและรับฟังครับ one two three นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดมิไหวกังวลให้มนหรือไทยมอง ขาดมวลมิตรไร้คนสนิทคู่เคียงครอง ลงไหลไม้ปองคนป่านี ขาดเรือนแหล่งพักพำนักนอนขาดญาติบิดอนและน้องพี่บาปกรรมคงมีจำทนระทม ท้องฟ้าสายันตะวันเลือน แสงลับนับวันจะเตือนให้ใจต้องคืนคม หากเดินลงฟ้าคงยิ่งมืดยิ่งตรอมตรม ชีวิตระทมพอรอมา ดวงจันทร์แจ่มฟ้านภาผ่องเฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญาสักวันบุญมาชะตาคงดี นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดมิไหวกังวลให้มนหรือไทยมอง ขาดมวลมิตรไร้คนสนิทคู่เคียงครอง ลงไหลไม้ปองคนป่านี ขาดเรือนแหล่งพักพำนักนอนขาดญาติบิดอนและน้องพี่บาปกรรมคงมีจำทนระทม ท้องฟ้าสายันตะวันเลือน แสงลับนับวันจะเตือนให้ใจต้องคืนคม หากเดินลงฟ้าคงยิ่งมืดยิ่งตรอมตรม ชีวิตระทมพอรอมา จวบจันทร์เต็มฟ้านภาผ่องเฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญาณสักวันบุญมาชะตาคงมี เหมือนเช่นเคยนะครับกับ Music Trip การเล่นดนตรีนะครับก็เปรียบเสมือนกับการสร้างมิตรภาพที่ดี เพื่อนที่ดีอาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีๆนะครับกว่าจะได้ใครสักคนมาเป็นเพื่อนของเรา การเล่นดนตรีก็เช่นกันครับต้องรอเวลาใช้เวลาใช้ความอดทนในการเดินทางค้นหามิตรภาพและความเก่งฉกาจทางด้านดนตรี ขอให้นักเรียนนะครับอดทนอย่างตั้งใจ จึงจะได้มานะครับซึ่งมิตรภาพที่ดีและดนตรีที่ดีครับ และสุดท้ายนี้ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนและเนื้อหานะครับและรักษาสุขภาพแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ